ชนโคตานา
สวัสดีค่ะแนนนี่สาวน้อยมหัศจรรย์ค่ะ มาค่ะว่าจะไม่พูดภาษากลาง ขอเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดนะคะ เพราะวันนี้เราทำตลาดเกี่ยวกับออนไลน์ เป็นเด็กต่างจังหวัดค่ะ เป็นตัวแทนของชาวจังหวัดสุโขทัย ขอเสียงคนที่มาจากต่างจังหวัดหน่อยแล้ว โอเคหรือน้องแนนนี่ค่ะ ต้องบอกแบบนี้ค่ะว่า 5 ปีก่อนค่ะ มีความฝัน หอบความฝันขึ้นรถทัวร์ค่ะ มาจากจังหวัดสุโขทัยเพราะอยากมีอาชีพที่ดีแล้วก็อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองค่ะ ขึ้นสไลด์เนาะ ต้องบอกว่าจบไม่ใหม่ค่ะ ตอนนั้นทำนูสกินตอนอายุประมาณ 23 ปีนี้ 29 ตอนนั้นเป็นเซลล์รับค่าคอมมิชชั่น แล้วก็รู้สึกว่าเราอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองค่ะ อยากจะมีอาชีพแต่ทุนก็น้อย ประสบการณ์ก็ไม่มี ความรู้ทักษะการทำธุรกิจก็ไม่มีค่ะ โชคดีค่ะ ได้เจอแฟนที่ดีนะคะ เหมือนเทพบุตรมาโปรดค่ะนะคะ เขาก็อยู่กับเราในวันนี้ ขอเสียงปรบมือให้คุณไอรหัสคู่ด้วยนะคะ เพราะเขาบอกว่าตัวเองอยากเก่งออนไลน์อ่ะ ตัวเองต้องหาคนที่เก่ง และสอนตัวเองให้ได้ แล้วก็ผู้เปิดโอกาสทางธุรกิจนะคะ ไม่มีเขาไม่มีเราในวันนี้แน่นอนนะคะ เป็นรุ่นพี่ที่ไม่ได้รู้จักกันแต่เขารู้จักกับแฟนเนาะเป็นรุ่นพี่อยู่เชียงใหม่ ขอเสียงปรบมือให้กับโค้ชมินหญิงมินชายนะคะ ที่เป็นคนเปิดโอกาสเนาะให้กับหนู เพราะว่า ตอนนั้นเราไม่รู้จักกันเราแค่ถามคำถามว่าเราอยากทำออนไลน์ให้ประสบผลสำเร็จเนี่ย เราต้องเริ่มยังไง เราต้องทำยังไง เขาก็บอกว่ามาทำนูสกินกับเขาเลย มีระบบมีเครื่องมือสินค้าดี แพลตฟอร์มดีมากๆนะคะ พร้อมที่จะแบบเติบโตไปด้วยกันตอนนั้นก็ตัดสินใจค่ะ แล้วก็ทำธุรกิจมาตั้งแต่ปี 2017 นะคะ แล้วก็ปีนี้ก็เข้าสู่ปีที่ 6 แล้ว อุปสรรคค่ะที่เกิดขึ้นเลยตอนที่ทำออนไลน์เนี่ย ด้วยความที่เริ่มต้นตอนอายุน้อย แล้วเราก็ไม่ได้มี connection จบใหม่ๆอะค่ะ เพื่อนในเฟซ300กว่าคนค่ะ เพื่อนน้อยมากไหนใครที่นี่มีเพื่อนน้อยหรือว่าคนใน Facebook หรือคนที่ติดตามน้อยขอมือสูงๆหน่อยได้ไหมคะเนาะเพื่อนน้อยเหมือนกันแล้วคนใหม่เราก็รู้สึกว่าเราจะทำได้ไหมธุรกิจแบบนี้ ด้วยความที่เราเป็นเด็กต่างจังหวัดเพื่อนก็น้อย แต่มีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่งค่ะว่า ออนไลน์เนี่ยมันมหาศาล โลกของธุรกิจออนไลน์เนี่ยเราสามารถที่จะเจอผู้คนได้มากมาย และลูกค้าส่วนใหญ่ก็เป็นคนรู้จักหรือไม่รู้จักคะ คนไม่รู้จักค่ะนะคะ ก็ค่อยๆเพิ่มเพื่อนนะคะ เพิ่มเพื่อนมาเรื่อยๆ จนขึ้นหลักพันคนติดตามเริ่มมากขึ้น ไม่ได้ยิงโฆษณาใดๆนะคะ เพราะไม่มีกระตังค่ะ ทุกอย่างก็คือออร์แกนิกล้วนๆเลยค่ะ ก็คือสร้างตัวตน และสิ่งที่แนนทำนะคะ ในตอนนั้นก็คือใช้ชอบแชร์ คอนเซ็ปต์มันง่ายมากค่ะทุกคนค่ะ คือสินค้านูสกินเนี่ย200 กว่ารายการแล้วดีไหมคะ
ดี
ดีไหมคะ
ดี
ดีมากๆค่ะ เอาเป็นว่าตั้งแต่เส้นผมจดน่องมีทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ แชมพูยาสีฟันฟันขาวยิ้มสว่างโลก คนเห็นปุ๊บอยากซื้อ ดูรูปร่างหน้าตาดีผิวพรรณอาหารทรงอาหารเสริม วันนี้พาแม่ขึ้นรถทัวร์จากสุโขทัยไม่ได้ปรบมือให้แม่2คนด้วยนะคะ แม่กินอาหารเสริมทุกตัวก็พากันมาทำรีวิวค่ะ ขอบคุณมากๆเลยพากันมาทำรีวิวอัดเป็นเหมือนคุณโซอี้บอกเมื่อกี้ก็คือคลิปสั้น แล้วก็รีวิวตามสไตล์ตัวเองเลยแต่ส่วนใหญ่เนี่ย ที่วันนี้ของบริษัทพูดภาษาสุโขทัยเพราะว่าเป็นเด็กต่างจังหวัดแล้วก็สำเนียงเราจะเหนือแบบนี้ แล้วหนูก็จะใช้ภาษาแบบนี้ค่ะ ในการทำคอนเทนต์แล้วก็มีคนรู้จักเราอะมากมายจากอันนี้ ทีนี้คอนเซปต์ที่มันจะเกิดรายได้มันอยู่ตรงนี้ค่ะพอคนเนี่ยเขาเห็นคลิปวิดีโอแล้วงี้ปุ๊บจากคนติดตามแค่หลักร้อย ยอดวิวมันเพิ่มเป็นหลักแสนหลักล้านได้ แบบออร์แกนิกเลยค่ะ คนพอเห็นปุ๊บเกิดอยู่3ชอ ชอแรกค่ะ ชอบชอบชอบพูดพร้อมกันได้ไหมคะ ชอบชอบชอบ
ชอบชอบชอบ
สุดยอดค่ะ เขาจะรู้สึกเกิดความชอบเฮ้ยอีคนนี้มันเป็นใครแล้วนั้นมันทำไมสดใสมีพลังเป็นกันเองดูเรียวดูธรรมชาติ คุณโซอี้บอกคนชอบให้เราเป็นธรรมชาติใช่ไหมคะเป็นตัวเองจะพูดภาษาอะไรคนจะรักก็รักคนมันจะไม่รักทำให้ตายยังไงมันก็ไม่รัก เราก็เป็นตัวเองแบบนี้เลยค่ะเพราะเขาชอบชอบชอบปุ๊บชอที่สองเกิดเลยค่ะ เชื่อเชื่อเชื่อพูดพร้อมกันค่ะ
เชื่อเชื่อเชื่อ
เยี่ยมค่ะ พอเชื่อปุ๊บจะรีวิวเลยนะจ๊ะแม่จ๋าสากกระเบือยันเรือรบจ้าเอาเหอะยิบอะไรขึ้นมานะเขาก็อยากจะซื้อไปกับเราพอเขาเชื่อปุ๊บมันจะเกิด step สุดท้ายค่ะ นั่นก็คือ การสั่งซื้อคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าอันนั้นดีไหมอันนี้ดีไหมนะคะพี่อยากจะสั่งซื้อด้วยแล้วจะขายยังไงคะแล้วแอปนูสกินมันเลิศตรงที่ว่าเรามีแอปเวราค่ะแอปเวราเนี่ยในใครที่นี้โหลดแล้วใช้แล้วยกมือขึ้นสูงๆหน่อยแล้วโอ้โหสุดยอดนะคะแอปเวราเป็นแอปที่ ดีมากๆคนชอบเราแล้วคนเชื่อเราแล้วเราจะแนะนำเราจะ present สินค้าค่ะ step ต่อไปก็คือจะถึงการสั่งซื้อแล้วก็ให้ลูกค้าโหลดแอปเลยติดมือถือเลยจ้าโหลดเสร็จปุ๊บ เราก็ให้เขาเอาหน้าไปสแกนในจอมือถือ มันจะบอกหมดเลยจ้าแม่จ๋าว่าหน้าเรานี่นะผิวมันผิวแห้งผิวผสมแพ้ง่ายดื่มน้ำวันละกี่ลิตร เจอแดดวันละเท่าไหร่ มันจะรู้หมดเลยว่าเราต้องเติมมอยเจอไรเซอร์เติมเซรั่มจะต้องสครับหน้ามากหนาไงรู้หมดเลย แล้วพอลูกค้าเขาสแกนหน้าเห็นงี้ปุ๊บอยากสั่งซื้อไหมคะ มันสามารถกดสั่งซื้อได้เลยในทันทีหยิบสินค้าใส่ตะกร้าได้เลยในทันที กดออเดอร์สั่งซื้อค่าคอมมิชชั่นเด้งเข้าใคร เข้าเราค่ะ และนี่ก็เลยเป็นอีกหนึ่งแอปนะคะ ที่ลดสแมนแตนและดีมากๆ ท้ายที่สุดนี้นั้นอยากฝากไว้นะคะ แล้วเป็นกำลังใจให้กับคนใหม่ทุกๆคนนะคะ หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าเราแตกต่าง พูดภาษาไม่เหมือนกัน เป็นคนภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสาน ภาคใต้ ชาติพันธุ์ใดๆก็แล้วแต่ แต่ทุกความแตกต่างมันล้วนสวยงามค่ะ และถ้าคุณมาอยู่ที่นี่ Nu Skin พร้อม support ทุกความสดใส ทุกความออร่า ทุกความเป็นตัวของคุณเอง ค้นหาตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด ค้นพบชีวิตที่ดีที่สุด Discover the best you และพบกันที่ความสำเร็จค่ะ ขอบคุณค่ะ
เสียงปรบมือดังๆเลยครับให้กับคุณนิสาชนโคตนาถครับเสียงปรบมือดังๆเลย